นะครับ ผมก็วันนี้นะ
สวัสดีครับ
เอาว่าตั้งกล้อง
เราจะถามนายช่างนะครับ
นะครับ
วันนี้นะครับ ผมเราจะสัมภาษณ์นายช่างนะครับผมก็
อ่าผมเอาผมเอาเฟรมนี้เลยดีกว่า
วันนี้เราจะ
ใช่
ดำเนินงานการกันยังไงครับ วันนี้ ก็ที่เราทำเนี่ย เสร็จไปแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
เราอยากถามลองดูครับผม
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
บริเหตุจับเอาว่ามา
ก็หน้างานครับก็มันจะสั่นไหมล่ะครับ เหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้ถอนบ่ครับ
อันนี้ท่านก็ดื่ดื่มมาหันมันหลัดสั้นนะ
โอ้ว่ะ
ผมของผมติดเฟรมนี้ด้วยอ่ะ
ติดเฟรมโอ้แมนเนาะครับบ่เอานำก็ดีเด้อเฟรม
มัน
ใช่เนาะ
หน้างานไม่เป็นไร
มันได้เปรียบอะ
ผมได้เฟรมสองเฟรมไง
เออ นี่นะครับ
น้ำไม่เย็นนะกัปตันเพราะว่าป้าไม่
นี่ นี่ฮะ
แต่เราไม่ต้องซูมแค่นั้นแหละ
ใช่ก็เป็นภาพปกติ
ใช่นี่ถ่ายมุมกว้างเลย
นะครับ งานก็เดินไปได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
อุ้ย
เราทำกันประมาณ
ไม่ไม่ส่วนที่เราทำไม่ไม่ไม่รวมนะโอ้
อ๋อ เฉพาะส่วนที่ทำก็เดินหน้าไปแล้วประมาณสี่สิบห้าเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
เกือบห้าสิบ
เกือบห้าสิบแล้ว เฉพาะเฉพาะส่วนส่วนที่ทำนะก็ประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็วันนี้น่าจะไปประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แหละหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยวันเนี้ย
ว้าวันนี้วันนี้ว่าจะเอาเสร็จเลยนะ
ผมว่าเอาไว้เสร็จนะวันนี้
วันนี้ว่าเอาเสร็จเลยนะ
เห็นไหม เสร็จไม่ได้
อืม
เพราะข้างล่างยังไม่ยังไม่ได้ตัดนะไม่ถือว่าเสร็จ
โอ้ไม่
ไม่
ครับ
หมายถึงกรอบอะนะ
หมายถึงแค่ทำตัวพอมันพอ
อ๋อตัวครอบอย่างเดียวก็โอ้วันนี้ถ้าตัวครอบอย่างเดียววันนี้เสร็จครับ
นั่นแหละ
ตัวครอบวันเดียววันนี้เสร็จเลย เสร็จแบบสมบูรณ์เลยนะครับ วันนี้ก็จะเร่งงานตัวครอบให้จบนะครับ
เดี๋ยวเราก็ได้ยินเสียงร้องออกมา
ครับอีกหน่อยเสียงเสียงก็ทะลุออกมาครับ
เราดูเป็นนาน
เอาคลิปบริเกเอง
ครับ ครับ
ไม่เอาเนี่ยสะ
ครับ ก็หกก็วันนี้ก็น่าจะจบวันนี้นะครับ เพราะว่าเฉพาะส่วนนี้ส่วนเอ่อส่วนที่ทำครอบเนี่ยวันนี้ก็เดินหน้าไปได้ถือว่าเยอะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับนะครับพอดีผมกับบ่าวนุก็เลยอู้งานหน่อยนะฮะเมื่อวาน
เอ๊ะอู่อย่างน้อ
<laughs> อู้ขับรถกินลม
โอ้ย
ขึ้นรถเอารถไต่หมอ
แอร์กับแอร์ครับโพดจอดได้ซื่อๆก็ว่าเย็นได้แอร์นั่นก็ได้
นะครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ในวันนี้จะเอาให้เสร็จในชุดแรกนะครับ เราจะได้ขยับไปชุดที่สองอาจจะเป็นรอบบ่ายเนาะ
อืม
รอบบ่ายน่าจะขยับไปยังชุดที่สองได้
โอ้เก่งมากเลยเนาะ
นะครับย้ายไปจุดที่สองก็จุดที่สองก็ตอนนี้สำคัญที่สุดก็คือแผนกตัดเหล็ก
ใช่แผนกตัดเหล็กเราก็พร้อมแล้ว
ครับ
กัปตันค่ะแผนกตัดเหล็กนะคะ
ครับพร้อมแต่เช้าเลยครับ
อยาก
ตัดเหล็ก
ยังอยากหัวเมื่อวานเดี๋ยวบอกให้ตัดห้าสิบเก้าตัดมาห้าสิบสี่เอาไปใส่
ตัดแล้ว
โอ้แสดงว่าตาลายแล้วค่ะ
หาย นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะย่า
สั้นลงสั้นลง
โอ้ย
แดดแดดเผา
ย่าย่ามาไม่ทันย่า
เดี๋ยวบัง
นะครับ
อยากถามว่าไอทีมช่าง
ครับ
อย่าบังอย่าบังว่าสั้น
ถึงไหนแล้ว
ก็เดินจุดแรกอยู่ครับ
ก็ ยังนั่งอยู่นี่อยู่ครับผม
จุดจุดแรกอยู่ จุดแรกก็เดินไปที่
มานั่งกำลังกระชุ่มกระชวยแล้วเข้าไปตรงนั้นหน้าด
ครับได้ครับได้แต่ไม่ให้ซูมครับ เป็นภาพมุมกว้าง
มันกว้างบ่
ครับ มุมกว้าง
แสดงว่าเขาก็บังเขา
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ้าว
ไม่เป็นไร
อ่า
ฟัง
ครับผม
อ่า
บ่นี่บินมาทางพี่บ่
นึกนึกว่าหันหน้าไปหาตัวเอง
เอาเอาแม่แม่นี่แหละครับ ออกทริปเลย
เอาไปได้เหรอ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
ได้เหรอ
สวัสดีครับครับได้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  แต่ว่าเราไม่ได้ซูมเฉพาะจุด
เออเราได้อยู่หรอก
นะครับ ครับ โอ้อย่าลืมขออนุญาตทุกท่านด้วยครับ เด้อขออนุญาตแม่ๆด้วยครับเด้อ
ขออนุญาตถ่ายนะครับผม
ขออนุญาตถ่ายด้วยครับเด้อ
อนุญาตถ่ายนะ
ครับผม
ไม่ อันนี้อยากอยาก
เดี๋ยวรู้
ไอ้ที่ฟ้องพุละล้านพุละล้านโอ้หาล้าน
อยากอยากสัมภาษณ์ทีมทีมช่าง
ครับ
ต่างคนต่างถ่ายค่
ขอสัมภาษณ์ทีมช่างทีม
ครับ
ะ
ช่างถึงไหนแล้วค่ะ
ก็
ครับผม
เฉพาะจุด
หาล้านบ่
เฉพาะจุดครอบวันนี้น่าจะเสร็จ ชุดจุดแรก
อืมเก่งมากเลย
จุดแรกวันนี้น่าน่าจะเสร็จหมดแล้วก็ยึดกับการกระแทกทุกอย่างน่าจะจบวันนี้ครับ
โอ้สุดยอดเลย
วันนี้เสร็จหมดแล้วก็จะขึ้นจุดที่สองน่าจะเป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายขึ้นจุดที่สองครับ ช่วงบ่ายเนี่ยขึ้นจุดที่สองก็ จุดสองก็อาจจะใช้
ขอดูมือช่างหน่อยค่ะ
เอ่อคนเยอะนิดนึง
โอ้โห มือช่างนี่เปลี่ยนนะ
ล้างไม่ออกครับ
ก็ประมาณนี้
เล่นเหล็กเยอะ
เหล็กมันดำเหล็กมันดำ
เอาต่อต่อไอ้
เหล็กครับมันเป็นเหล็กดำ
อะพูดเลยจ้าต่อเลย
ครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นจุดที่สองที่จะต้องใช้ในการวางเอ่อพื้นฐานทั้งตัวครอบการกระแทก
สั่งเลยวะ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เอ่อไล่ footing ข้างล่าง
อ๋อจ้ะ
ครับ ก็คือการขุดหน้าดิน footing นิดนึงนะครับ เพื่อให้การเอ่อทำงานของรถเครนนั้นจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ก็จะแล้วก่อนที่จะทำ footing เราก็จะมีทีมขุดชุดหนึ่งช่วยกันขุดเอ่อเพื่อให้สอด footing ได้แล้วก็จะมีการครอบเหล็กครับ โอ้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ครับตอน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้
ลุงเรียก
นะครับ ลงขึ้นลงแต่
อีกสี่นาที
ครับ ก็วันนี้ไล่จุดที่จุดแรกเสร็จแล้วเข้าจุดที่สอง
จะเป็นจุดที่สองนะคะ
ครับ จุดที่สองเสร็จ จุดสองไม่น่าจะนาน เพราะว่าความสูงไม่เยอะ
ไม่นานมันมันไม่สูงด้วย
มันไม่สูงและแรงแรงที่จะ
แล้วก็ไม่ไม่ใช้เหล็กเยอะเหมือน
โอ้ อันนี้
แรง
เหมือนส่วน
มัน
ลบกระแทกจะน้อย
เอ่อ
อันนี้คือ
กว่า
ส่วนแสน
ก็เราเราก็เป็น
อัปเดตล่าสุด
ใช่
นางรำก็ให้กำลังใจทีมช่าง
ให้กำลังใจ
ครับ
ไม่ต้องการกำลังใจครับ ต้องการกำลังโอน
ว้าวจะเอาเท่าไหร่
กำลังโอน
ตอนเย็นตอนเย็น
ให้สองบาท
ได้อยี่ดอกสอง
ตอนเย็นค่อยทำ
นะครับ
บาท
กับข้าวมาให้ส่งให้
ครับ
ครับเบาหยอกซื่อๆนี่ล่ะ
เอาหยอก
จริงเราก็อยู่แถว
เด้อ
อะกำลังโอน
อืม
นี้ได้ เราแซวกันเล่นเฉย
กำลังโอนมันไม่มีลูก
บอ
โนโน
ลุงเบาหยอกแต่ว่าใจจริงได้ก็ดีเต้
นี่เป็นเผยสุพอกันนัง
เอามา
ได้ก็ดี
ยินบ่นุ
ครับ
ๆไม่ได้ไปไหนนะคอยเป็นกำลัง
สุค่อยก็เฮ็ดงานได้อยู่ยาม
ก็
ใจเขาอยู่แถวนี้
ได้
อ๋อ
ล่ะ
เออนะครับ
ครับผมก็จะช่วยกันครับ
ก็ใช้ได้ว่า
ก็จะช่วยกัน
ครับ
ว่าหิวน้ำก็จะ
หาน้ำไป
แต่แต่
ให้
สื่อ
น้ำใช่นะโอ้
บอก โอ้
บอกมา
เมื่อวาน
อยากได้น้ำอยากได้ได้กระติกน้ำแม่ใส่น้ำแข็งไหม
เลย
ใช่
โอ้ยแม่ใส่ไว้
อ๋อได้ได้
เอามันบ่ได้บ่
แล้วอยู่บ้านเดี๋ยวจะเอามา
เพราะว่ามันมันกินเป็นขวดมันเปลืองนะ
ใช่ถ้าเอากระติกน้ำน้ำแข็งใส่แล้วเทน้ำใส่มันจะ
แหม แล้วมันจะเย็นตลอดเวลา
เวลาเราเอาไป
ดีกว่าเนาะ
ด้วยอืม
ตั้ง
ให้ละแม่
แม้นมันจะเย็นตลอดเวลาด้วย
เวลาเป็นขวดเราไปตั้งไว้มันหายเย็นนะมัน
ใช่
โอ้แม่นความ
กินมาแสบ
ใช่
เจ้า
ใส่
โอ้
ครับผมนี่แหละที่
โอเค
ร้อนร้อนจริง
อยากได้
ๆ นะ
มันมี
เอาเดี๋ยว
ร้อน
อยู่ใน
จัด
มาก
กระติกในบ้านนี่
ค่ะ
วันนี้จะร้อนจัด
จัดให้ทีมช่างเลย
มีอยู่เออนั่นแหละเอามา
วันนี้นะแดดมันออกแต่เช้านะ
วันนี้แดดออก
กระติกน้ำเรามา
ร้อน
แต่เช้าน่าน่าเป็นห่วง
ใช่วันนี้เด็ก
แม่นแม่นอยู่เห็นเขา
วันเนี้ย
นี่แหละเป็นห่วงทีม
ตั้งขวดน้ำมันยาเย็นแม่นความ
ก็เป็นเรื่องที่
ช่าง
แม่น
ดีนะแม่ว่า
ลูกนั่นแหละ
ครับ
มันฝนไม่ตกสุด
อืม
เพราะ
มันจะ
ยอดเลย
ว่าเราเรากินด้วยกันเราไม่
ได้ประหยัดด้วย
ย่า
ครับผม
ต้องกลัวว่า
อ่าใช่
ครับ
มีอะไรเนาะเพราะว่าเราอยู่
ฝนไม่ตกเป็นเรื่องที่ดี
ใช่
กกอกเราคน
ครับผม
ทุก
บ้านเดียวกัน
เขาอยู่นี่แหละ
คนเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันเรื่องกินน้ำกระติกเดียวกัน
ด้วยกันด้วย ไม่ต้องกลัว
เลยบอกเลย
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอ้
อ้าว
โอ้ย
ขอบคุณ
อ้
มันได้ยากดอก
ส้มหล่นแล้ว
าวส้มหล่น
ครับโอ้
โอ้ส้มหล่น
แล้วตอนนี้
โอ้
โอ้ขยันข่อยเฮ็ดตกไหม
ส้ม
จะหล่นไม่ทั่ว
อ้าว
อันเนี้ยหวานอันนี้หวาน
แอปเปิ้ล
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้หวานของแท้ครับ
มีสองอย่างแม่ให้หมด
แอปเปิล
นะอันนี้หวาน
เลย
ใส่ยาป่ะนี่
ของแท้เพราะเขาว่าส้มเขียวหวาน
โอ้ยอยู่เย็น
ข่อยข่อย
เพราะมันสีเขียว
เป็นสุขลูก
สินอน นอนรับเซิงนอนรับคือจังอันหยังคือ
ใส่
สโนไวท์
ใส่ยาใจ
สโนไวท์
โอ้ยอันนี้ของไหว้นะหนูเอ๋ย
ครับผม
กินแล้ว
ครับ
เจ้ากินให้อยู่ดี
มีพลังวังช
ครับ
ไม่แห้ง
า
นะครับ
ธุ
อยู่ดีมีแฮง
ก็เดี๋ยววันนี้เร่งงานก่อนนะครับ ให้ผิดให้ให้มันทันเป้าหมาย
ก็รอดูได้ครับรอดูได้ วันนี้เ
ครับ
ก็รอดูอยู่นี่เราไม่ได้ไป
ต็ม
ค่ะ
ไหนแล้วไป
แมนครับผม
นั่งวันละ
ไหนค่ะ
นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ
นั่งเฝ้าไม่ต้องไป
เล่นเล่นอยู่แถวนาตลาดนี่ละ
เออก็เฝ้าคอยเฝ้าอยู่
เป็นค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะค
เพราะว่าเข้าไปแล้วก็ไม่
ครับ
ะ
ไหวก็
ขอบคุณครับ
ไม่ว่า
เป็นหูเป็น
ครับ
จะอยู่ในแผนกอะไร
ตาข้างนอกนะ
ใช่ครับ
ก็ตามเนาะก็คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคน
คะ
วันนี้วันที่เก้า
ครับ อ่า
ก็น่าจะมี
ก็รอลุ้นอยู่
สื่อใหญ่ลงเยอะ
ตอนนี้เสียดฉิวกับเวลา คือน่าจะทันนะครับ ถ้าถ้ามันอุบิเหตุจริง ๆ ก็ต้องตามกฎหมายน่าจะได้นะ ในการยืดเวลาแต่ว่าลุงจะพยายามเร่งให้ทัน
อ๋อค่ะ
แต่คิดว่าน่าจะทันเพราะว่าส่วนส่วน
ถ้าตรงนี้
คือที่ใช้เวลาแล้วก็จำนวนเยอะหน่อยก็คือแค่ส่วน
ส่วนเสียนเพื่อนเนี่ยเพราะว่ามันทั้งสูงทั้งใหญ่ด้วย
เสียงเสียงขององค์ปู่ สูงใหญ่กว้างแล้วก็
ต่อไปมันก็ต่ำแล้วก็ทำง่ายเนอะนุ
จุดที่ป้องกันแรงกระแทกก็จะหลายจุด
อ๋อตรงมัน
อ๋อใช่
นะพยายามรัดทุกจุดเลย
เป็นจุดที่ตรงนี้ด้วยนะ
ครับส่วนอื่นก็ไม่ได้ยากแล้วล่ะ
ตรงเสียนนะ
อืมส่วนอื่นก็ไม่ยากแล้วก็คือแค่มันไม่สูง
ต้องคอยระวังเนาะ
ไม่ใหญ่เหมือนเหมือนเสียนองค์ปู่
รายละเอียดมันเยอะด้วยไง
ใช่
ใช่
จุดนี้ต้อง
ต้องคอยระวัง
งานนี้น่าจะต้องรอเอา
เพราะว่าจะให้แบบองค์ปู่นะคะแบบ
ผ้าห่มขึ้นแล้วรอบเนี้ย จะขึ้นเอาผ้าห่มปลุกโปะในส่วนที่เป็นเศียรแล้วคันนี้
ภาพเลย
จะได้หุ้มหมดแล้ว
หุ้มหมดเลยผ้าห่มครับจะการกระแทก
อ๋อ
จะไม่ได้เห็นแล้วนะ
ตรงเศียรนี่เยอะที่สุด
วันนี้จะได้ลงแล้วใช่ไหมผ้าห่มผ้าห่ม
ใช่วันนี้น่าจะใช้
ก็ก็น่าจะอย่างนั้นครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอด
วันนี้ได้ใช้แล้วครับ
เราก็รอคนผ้าห่ม
มากเลย
แต่วันนี้
ว่าเข้าไปให้
ใช่
ก็น่าจะไม่เห็นหน้าเพิ่นแล้วล่ะวันนี้
วันนี้ก็มี
ครับ วันนี้ปิด
น่าจะคุมมัน
มี
ทั้งหมด
เห
สนับสนุน
เลย เพราะว่ามันเป็นส่วนที่
รอ
ร้านร้านแม่มาต่อย
เปราะบางที่สุด
แต่วันนี้เราก็ขอเป็นแผนกหิ้วผ้าห่มไปก็แล้วกันนะ
นะครับก็คือส่วนเศียร
ครับ
ครับ
จ๊ะ
ผมเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะ
อ่ะดีครับ
อืม
ส่งสัญญาณครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวส่ง
โอเคเราก็นั่ง
เพราะว่ามัน
สัญญาณ
อยู่หน้าบ้าน
ก็ต้องทำให้
มาเลย
นี่แหละ
เสร็จแล้วเนาะ
พาไปห่อเนี่ยร่อนไทยช่วยกันช่วยกันวันนี้
วันนี้ต้องเอาให้เสร็จครับส่วนเศียร ครับ
ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือ
ทั้งปกผนึกทั้งเก็บรอยเศียรเก็บเอ่อจุดที่มันเปราะบางที่สุด
ค่ะ
ครับ วันนี้น่าจะใช้ผ้าห่มเยอะนะครับ
จ้า
ส่วนกระสอบส่วนยางรถเราก็ได้ใช้ไปส่วนหนึ่งแล้ว
แม่น
ค่ะ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าอะไรไม่พอเราก็ต้องช่วย
โอ้โหยังไม่หมด
โอ้
เหลือกัน
อีกเลยครับอ๋อ
โอกาสบัด
sea buckthorn ครับ พอดีครับ
กำลังใจมาด้วย
ทอน
ครับ
ซีบัคคอนพัท
มาแล้ว
ขวด
เบ
สดชื่น
อ๋อ
ใครที่
ต้า
จาก
ซื้อนะ
พอทานแล้วสดชื่นเอ่อซีบัคคอนพลัสนี่ก็คือแคน
จาก จากแม่ติ๋มนะครับขอบพระคุณมากนะครับของแม่ติ๋ม sea buckthorn นะครับ
มอบให้
ทีมช่าง
ครับ
เพื่อที่จะนะคะให้
ทีมช่างนะคะ
ให้พี่ไส้ได้คอยกิน
ครับ
ครับก็อัปเดตงาน
อ้าว
อืมครับก็ประมาณนี้นะ FC นะ
ช่วงเช้าเนาะ นะครับ ไปอัปเดตงาน
น้ำให้เนี่ย
ครับเนาะ
กันนะฮะก็
ภาพ
นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ใน
นั่งพูดคุยกันนะ
กินมาม่าแล้ว
คลิปหน้านะครับสวัสดี
พี่ชัย
บ่ยาก
ครับ
อัปเดตให้ฟังเนาะ